สวัสดีค่ะ นักศึกษาคงเคยได้ยินและรู้จักคำว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี กันแล้วนะคะ คำคำนี้มีความเกี่ยวข้องและสำคัญอย่างไรกับนักศึกษา วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ทุกวันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการองค์กร ส่งผลให้เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมเกิดการเปลี่ยนแปลง นำไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้าน ความพยายามที่จะก้าวให้ทันกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างสูง จนเกิดภาวะทันสมัยแต่ไม่พัฒนา ซึ่งมีผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแรงงานที่ไร้คุณภาพค่ะ ตลาดแรงงานในประเทศไทยทั้งที่มีฝีมือและไม่มีฝีมือจะถูกท้าทายจากเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป นายจ้างจะมีโอกาสเลือกคนเข้าทำงานได้ตรงตามความต้องการของตนเองมากที่สุด นักศึกษาถ้าหากไม่พัฒนาทักษะให้เป็นแรงงานที่มีศักยภาพ เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานในภูมิภาคอาเซียนแล้วล่ะก็อาจตกงานได้ค่ะ เพราะคู่แข่งในอนาคตไม่ใช่คนไทยด้วยกันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแข่งขันกับคนต่างชาติ ต่างวัฒนธรรมที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วย ที่สำคัญนะคะ นักศึกษาจะต้องนำพาตัวเองเข้าสู่ตลาดแรงงาน ก่อนที่ใครจะคว้าโอกาสนั้นไปค่ะ โดยเฉพาะการพัฒนาขีดความรู้ ความสามารถ และการปรับตัวท่ามกลางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ฟังดูแล้วอาจจะเครียดนะคะ แต่ว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงมีทางออกให้กับนักศึกษาทุกๆคนค่ะ
สำหรับท่านที่มาเรียนที่รามคำแหงนะครับ ที่รามคำแหงของเรานั้นมีสำนักสหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ ซึ่งสำนักนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าหากว่าทุกคนสนใจนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดแรงงานมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านสนใจในเรื่องของสหกิจศึกษา ท่านจะทำให้ท่านทราบว่าในตลาดแรงงานปัจจุบันนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แต่เพียงวิชาวิชาสาขาวิชาที่เราเรียนเท่านั้นนะครับ ยังมีสิ่งอื่นที่จะจำเป็นจะต้องรับรู้ด้วยนั่นคือความคิดที่สร้างสรรค์ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การเป็นผู้ที่รับความไว้วางใจจากนายจ้าง สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าลงทะเบียนเรียนสหกิจศึกษาแล้ว ก็จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาอาชีพได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทักษะในการพัฒนาตนเอง ทักษะในการทำงาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันกันมากขึ้น นักศึกษาที่เรียนในวิชาสหกิจศึกษา ก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องนี้ สิ่งต่างเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถที่จะทำให้ตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงในการที่จะทำงานทำการ และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถที่จะเลือกอาชีพตรงตามวิชาเอกที่ตัวเองศึกษาได้ สิ่งนี้เป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะรอให้สำเร็จการศึกษา แล้วออกไปสู่ตลาดแรงงานนั้นเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่อาจจะเสียเปรียบผู้อื่น การการที่เราได้มีสิ่งนี้ในหลักสูตร จะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาอาชีพของตัวเองได้อย่างแท้จริง และสามารถที่จะแข่งขันได้ทันทีที่สำเร็จการศึกษา นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคนที่ลงทะเบียนเรียนสหกิจศึกษา อาจจะได้รับงานทำนั่นก็คือได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษจากนายจ้างที่เราไปสัมผัสด้วย หรืออย่างน้อยสุดเราก็มีประสบการณ์มีมีมีอะไรครับเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราไปอยู่ในหลักสูตร เชื่อว่าวิชานี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนที่ลงทะเบียนเรียน ปัจจุบันนี้สำนักสหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ จะเป็นหน่วยงานในการประสานงานกับพวกเราทุกคนที่สนใจเรียนสหกิจศึกษา และกับนายจ้างหรือว่ากับสถานประกอบการต่างๆ ซึ่งสามารถจะติดต่อได้และประสานงานกับสำนักสหกิจศึกษาได้ครับ
สำนักสหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งอาคารกิจกรรมนักศึกษาที่นี่จะเป็นหน่วยงานกลางทำหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบการดำเนินงานสหกิจศึกษาของมหาวิทยาลัย โดยจะประสานงานกับสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชนในการฝึกอาชีพให้กับนักศึกษา ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำติดตามดูแลและประเมินผลการฝึกอาชีพของนักศึกษาอีกด้วยนะคะ วิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษาจึงเป็นการจัดการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาให้มีประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติงานจริงณสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์การทำงานและบูรณาการการทำงานกับการเรียนรู้เข้าด้วยกัน วิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษาจึงถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรระดับปริญญาตรีทุกสาขาวิชาค่ะตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากำหนด นักศึกษาทุกคณะทุกสาขาวิชาที่มีหน่วยกิตสะสมตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า หน่วยกิตขึ้นไปสามารถลงทะเบียนวิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษา เก้า หน่วยกิตได้นะคะ การไปฝึกประสบการณ์วิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษา นักศึกษาจะได้ไปฝึกปฏิบัติงานณสถานประกอบการจริงในลักษณะของพนักงานชั่วคราวได้ลงมือปฏิบัติงานจริงซึ่งจะทำให้ได้รับประสบการณ์ในส่วนที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากในห้องเรียนเลยล่ะค่ะ เรามีนักศึกษาฝึกประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกอาชีพมาแล้วลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขาว่ารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากคณะสื่อสารมวลชน สาขาวิทยุโทรทัศน์ ก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดในตำแหน่งของผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมค่ะ การไปฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้การทำงานมากขึ้น ได้เข้าไปมีโอกาสสัมภาษณ์แหล่งข่าวมากขึ้น เรียนรู้ทักษะการทำข่าวมากขึ้น ซึ่งต่างจากในห้องเรียนที่เรามักจะเรียนแต่ในหนังสือไม่เคยได้ลงไปปฏิบัติจริง การที่ดิฉันได้เข้าร่วมรามสามพันศาสตร์กิจศึกษาทำให้ดิฉันได้มีโอกาสเรียนรู้การทำงานจริง และก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในอนาคตได้ค่ะ
ผมนักศึกษาฝึกประสบการณ์ทำงานจากคณะนิติศาสตร์ ฝึกที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพล ตำแหน่งนักศึกษาฝึกงานสืบสวนสอบสวนครับ สิ่งที่ผมได้ทำก็คือ การสืบสวนสอบสวน การยิงปืน การลงพื้นที่ การสอบปากคำผู้ต้องหา ที่สำคัญคือได้ทำสำนวนการสืบสวนครับ ซึ่ง สำนวนการสืบสวนเนี่ยในมหาลัยเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าในมหาลัยมีแต่การอ่านหนังสือการสอบทฤษฎีเท่านั้นไม่มีการปฏิบัติจริงในการทำสำนวนครับ แล้วก็จากการที่ผมได้ลงกระบวนวิชา RAM สามพัน นี้ทำให้ผมได้ประสบการณ์ในการทำงาน คือทางมหาลัยได้ติดต่อไปทำให้ผมได้เข้าไปฝึกงาน ได้มีประสบการณ์ ได้รู้จักการทำงาน ได้รู้จักความสามัคคี แล้วก็ที่สำคัญคือปัจจุบันผมก็ทำงานอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
การไปฝึกประสบการณ์กับวิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษา จะทำให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเอง ทั้งในด้านความคิด การสังเกต การคิดวิเคราะห์ และการประเมินผลอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ การที่นักศึกษารามคำแหงได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์กับวิชา RAM สามพัน สหกิจศึกษา ทำให้บุคลากรที่อยู่ในสายงานนิติศาสตร์ มองเห็นความสำคัญของหลักสูตรนี้ และให้แง่คิดไว้อย่างน่าสนใจค่ะ
เมื่อเราเรียนกฎหมายเราจะเข้าใจตัวบทกฎหมายบางคนก็บอกว่ากฎหมายสี่มุมเมืองแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาแต่ความจริงยังมีกฎหมายอื่นที่เราต้องเรียน และในทางเดียวในขณะเดียวกันเราก็อาจจะต้องฝึกวิธีการเขียน ถ้าใครไปเรียนวิชาว่าความก็ฝึกเขียนวิธีการเขียนคำฟ้องคำร้องคำให้การหรือเอกสารสัญญานะครับที่ผมก็ได้บรรยายอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ การเป็นนักกฎหมายที่จะเข้าสู่แวดวง ทางการทำงานทางด้านกฎหมายต้องมีประสบการณ์ เขียนเป็น คิดเป็น แต่เชื่อไหมครับทำไม่เป็นถ้ายังไม่ได้ลงมือทำทีนี้โอกาสที่จะลองลองลงมือทำสักสี่เดือนเป็นไง ถ้าไปอบรมตั๋วทนายใช้เวลาหกเดือนในการฝึกงานแต่ถ้าเราทำตรงนี้สี่เดือนแล้วทำให้เข้าใจเสียก่อนว่าไปศาลนั้นเขาทำอะไรถ้าอยู่ที่ศาลจะต้องเห็นอะไรคำให้การหน้าตาเป็นยังไงการออกคำสั่งการสั่งของศาลหรือเจ้าพนักงานทั้งหลายในกระบวนการยุติธรรมเขาเขียนกันอย่างไร นักกฎหมายที่ดีเนี่ยต้องมีประสบการณ์ตรงนี้ไป พวกผมเรียนมาเนี่ยไม่เคยได้มีโอกาสจะไปฝึกงานในใครเขาเลยในขณะที่เปิดมาใหม่ๆแต่เราก็ใช้วิธีการเรียนลักพักจำใช้เวลานานมากกว่าปกติ คนอื่นเขาอาจจะใช้เวลาไม่มากในการเข้าสู่แวดวงของการทำงาน แต่พวกผมนั้นตอนเริ่มต้นนานมากกว่าจะได้มีประสบการณ์ที่จะมาถึงขนาดนี้ได้ นะครับ การที่รามเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำการฝึกงานในวิชา RAM สามพัน นับว่าเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้เรียนรู้มีประสบการณ์มีมากกว่าความเป็นนักศึกษากฎหมายตามปกติเพราะนี่คือกระบวนการของการเข้าสู่วิชาชีพการแข่งขันสูงขึ้น ความสามารถต้องสูงขึ้นแน่นอนครับเคยแปลกใจไหมทำไมในใบสมัครจึงถามว่าท่านมีประสบการณ์ด้านใดบ้าง และถ้าเราเขียนไว้ว่าเรามีประสบการณ์ในการฝึกงานในการทำงานเช่นไปอยู่กับบริษัทเอกชนแผนกบุคคล ถามว่าจบมาจากที่ไหนรามคำแหงเคยฝึกงานที่ไหนศาลแรงงานหรือสำนักงานทนายโอกาสที่จะได้เปรียบในการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งย่อมมีมากกว่าผู้ที่ไม่เรียนวิชานี้ ก็ฝากเป็นข้อคิดสำหรับนักศึกษาที่จะคิดหาโอกาสก้าวหน้าในทางวิชาชีพต่อไปครับ
เนี่ยปกติศาลมีนบุรีเนี่ยเป็นศาลที่งานมากที่สุดแห่งหนึ่งในของประเทศก็ว่าได้นะครับพอนักศึกษาได้มาเนี่ยก็จะได้พบจะได้ได้โอกาสได้พบคำฟ้องแล้วก็ได้มาช่วยในการเรียงคำฟ้องได้รู้ว่าระหว่างคำฟ้องเอกสารท้ายฟ้องใบแต่งทนายความ แล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยอะไรควรจะมาก่อนมาหลังนี่อย่างน้อยเขาก็ต้องรู้ทราบแล้วว่าอะไรควรจะมาก่อนมาหลังเรียงยังไงเวลายื่นฟ้องเขาก็สามารถจะทราบได้ว่า อะไรคือคือข้อบกพร่องของคำฟ้อง คำฟ้องอย่างนี้รับไม่ได้คำฟ้องอย่างนี้รับไม่ได้คำให้การเซ็นไม่ครบอะไรต่างๆเขาจะทราบเลยทำให้เขามีทักษะในด้าน แค่เรื่องของเรื่องคำฟ้องอย่างเดียวคำให้การอย่างเดียวเนี่ยเขาก็มีทักษะที่ดีมากและเป็นทักษะพื้นฐานของการที่จะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายด้วยเพราะว่า ถ้าเป็นด้านทางด้านผู้พิพากษาอัยการหรือแม้แต่ทนายความเนี่ยจะต้องมีความรับรู้ในการทำคำฟ้องเป็นเป็นพื้นฐานเลย เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องแรกที่ต้องมาเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับถ้าสามารถทำคำฟ้องได้ดีถูกต้องครบถ้วนก็ถือว่าเขาผ่านวิชาชีพทางกฎหมายไปได้ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
วิชาราม สามพัน สหกิจศึกษา จึงเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาได้รู้เท่าทันสถานการณ์ และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา รู้จักที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตนเอง เพื่อเป็นคนที่มีศักยภาพรอบด้าน พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในยุคของ เอ อี ซี หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้ค่ะ เราจะมีอาชีพ มีงานทำที่แน่นอน วิชาราม สามพัน สหกิจศึกษาพร้อมแล้วที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษาทุกคนค่ะโอกาสดีๆแบบนี้มีที่สำนักสหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ เพียงลงทะเบียนวิชาราม สามพัน สหกิจศึกษานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ